สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววิจิตาคุ้มวง หัวหน้างานบริหารคลังยาและเวชภัณฑ์ กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว วันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเลือกเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ คนบันดาลงานด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ปี 2565 ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็คือการพัฒนา การจัดวางยาด้วยเทคนิค a priori โดยใช้โปรแกรม Weka นะคะ ร่วมกับโมดูลตำแหน่งยาในโปรแกรม INVC ซึ่งหลักการทำงานก็คือการนำ Machine Learning นะคะ เข้ามาช่วยในการจัดการข้อมูลที่เรา Input เข้าไป ซึ่งในส่วนของ Machine Learning อะค่ะจะช่วยในการหา pattern ของชุดข้อมูลนั้นๆนะคะ ได้เป็นโมเดลหรือ rule นะคะ ซึ่งนำชุดข้อมูลนะคะมาใช้ในการ predict นะคะ ในส่วนของโอกาสที่จะเกิดของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ค่ะสำหรับในส่วนของ รางวัลนะคะก็คือได้รับรางวัลประเภทงานวิจัยในระดับโรงพยาบาลและระดับจังหวัดนะคะในปี 2565 และได้รับเลือกในการนำเสนอผลงานประเภทงานวิจัยในงาน HA National Forum ครั้งที่ 23 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะสำหรับแนวคิดในการทำงานนะคะ 1. ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าขั้นตอน ส่งเสริมให้ทีมนะคะมีส่วนร่วมนะคะในการตัดสินใจนะคะ และก็เคารพการตัดสินใจของทีมค่ะ 2. ส่งเสริมให้ทีมรักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น การนำระบบสารสนเทศมาช่วยในงานระบบเภสัชกรรมค่ะ 3. ค่ะ ส่งเสริมให้ทีมมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มี growth mindset โดยยึดหลักแนวคิดไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว ที่มอบโอกาสให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบงานคุณภาพและระบบบริการของโรงพยาบาลค่ะ ขอบคุณค่ะ